ยินดีต้อนรับนะครับ สู่การเรียนนาฏศิลป์ ในช่วงของโควิดนะ คลิปนี้มอบให้กับนักเรียนป.5 นะ ที่จะขึ้นมาปีนี้นะครับ วันนี้จะให้รู้จักกับ การ ดัดตัวนะครับเพื่อเป็นพื้นฐานในการรำนะ บางคนบอกเอ๊ะดัดตัวยังไงเนาะมันจะเจ็บจะปวดหรือไม่นะครับเดี๋ยวนี้ให้ดูครับวันนี้มีทั้งหมด5ท่านะในการดัดตัว ถ้านักเรียนได้ชมคลิปนี้ครับ สามารถที่จะฝึก ตามไปได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับในท่าที่หนึ่งนะ เป็นการดัดข้อมือ นะข้อมือ การนั่งแบบนี้เรียกว่าการนั่งแบบตัวพระนะครับตัวพระ เข่าทั้งสองข้างจะแยกออกจากกันนะ พร้อมแล้วทำตามกันเลยนะ ถ้าเป็นตัวนางก็จะเข่าเทินชิดแบบนี้นะครับ ในท่าที่หนึ่ง เราเริ่มจากมือขวาก่อนนะ วางบนเข่าของเรา ด้านเดียวกันนะครับอีกมือหนึ่งเป็นมือที่ดัด ใช้ดัดแนวขวางนะครับไม่ใช่ดัดแนวตรงแนวขวางแบบนี้นะครับ พร้อมแล้วนะท่าที่หนึ่งเริ่ม ดัด ให้ข้อมือเราอ่อนนะให้มืออ่อนเลย หลังตรง แล้วก็นับในใจนะประมาณ15ครั้ง15ครั้งนับไปนะครับ ทำให้มือเราเกิดความตึงนะครับเกิดความตึงความปวดเล็กน้อยนะครับถึงจะได้ผล เมื่อเรานับไปแล้ว15ครั้งครบในท่าที่หนึ่ง เราก็เปลี่ยนด้านข้างเปลี่ยนอีกมือหนึ่ง เราเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนหัวเข่านะครับยก ขาไปข้างหลัง วางไปนะครับเปลี่ยนด้านข้างเป็นการนั่งแบบนี้ แล้วก็ทำด้านนี้ กลับมาที่เดิมส่วนในท่าที่สอง เป็นการดัดมือนะให้ตั้งเข่า ด้านใดด้านหนึ่งก่อนนะครับมือวางบนเข่าให้ตรึง เสร็จแล้วอีกมือหนึ่งเป็นตัวดัดนะครับเช่นเดียวกัน ให้มือเราเกิดความตึง1 2 3 4 5 6นะครับนับไปเรื่อยๆจน15ครั้ง เมื่อครบแล้วเราก็เปลี่ยนด้านข้างเปลี่ยนเข่านี้ตั้งนะครับ เป็นไง แต่เราฝึกแล้ว ชอบไหม <laughs> ต่อไปในท่าที่3ท่าที่3เป็นการดัดแขนนะครับดัดแขน ตั้งเข่าขึ้นมาคู่ มือประสาน ให้เข่าเราหนีบแขนเข้าไว้นะครับหนีบแขนเข้าไว้หนีบ ให้ตึงแล้วก็นับเช่นเดียวกัน นะนับไปนับไปจนถึง15ครั้ง แล้วก็เปลี่ยน ต่อไปท่าที่4เมื่อแขนมือดัดแล้วเราก็เป็นการดัดหลัง ดัดหลังทำไงครับใช้มือ ข้างขวาก่อนก็ได้นะครับตวัดไปด้านหลังปลายนิ้วเหยียด หัวไหล่ตึงอีกมือหนึ่ง ให้ปลายนิ้วนั้นชนกันตรงบริเวณด้านหลังเรา นะครับถ้ายังไม่ตรงยังไม่ถึงกันก็ไม่เป็นไรนะครับฝึกไว้ นะครับฝึกไว้ไปเรื่อยๆ เมื่อครบ15ครั้งแล้วก็เปลี่ยน มือนะครับเปลี่ยนมือ แบบนี้ ฝึกทำนะครับทำให้ตึงให้ตึง เสร็จแล้วท่าที่4ท่าที่5นะครับท่าที่5เป็นการ เขาเรียกว่า ดัดช่วงหลังด้วยนะครับ การนั่งให้ ใช้เขาเรียกว่านั่งขัดสมาธิ2ชั้นนะฮะ ครั้งแรกล้มตัวไปก่อนนะล้ม เสร็จแล้วเรายกก้นตามมาด้วยนะครับตามมาด้วย นะครับเสร็จแล้วเนี่ยมือจริงๆแล้วไหล่เนี่ยตรงๆอย่างนี้นะครับแล้วก็แอนหลัง แล้วก็ค้างไว้นับเช่นเดียวกัน ห้าท่าพื้นฐาน ถ้านักเรียนทำได้นะ1นิ้วมือ สวยแขนอ่อนมืออ่อนหลังตึง แล้วนักเรียนจะ รำได้สวยนะครับ คลิปนี้ฝากไว้ให้พวกเราฝึกทำนะฝึกทำ บนที่นอนก็ได้นะครับก่อนนอนทำทุกคืนก็ได้ แล้วนักเรียนจะได้ มีความพร้อมนะครับในการที่จะ เรียนนาฏศิลป์ในช่วงของ เปิดเรียนจริงๆนะครับ คลิปนี้ก็ฝากนักเรียนป.5 ไว้ด้วยนะครับให้ฝึกทำกันทุกคนสวัสดีครับ